เด็กชายพระควัตบัวอินเด็กหญิงปนัดดาแสงเลิศนะครับ9คน ครับรับประกาศเกียรติคุณแล้วก็ยืนข้างหลังผม
เบอร์ 4
ใช่ครับ
ระลึกนะเอาเรียงแถวให้ดีจ้ะ เอาเข้ามา
คนตัวเล็กยืนหน้าไม่เป็นไรไม่บังเพื่อนไม่เป็นไรตัวเล็ก
ยืนเอียงไหลนะยืนเอียงไหล สถานที่มันจะได้พอ หนูยืนเอียงไหลจ้ะหนูยืนเอียงไหลยืนเอียงไหลแบบนี้ยืนเอียงหน่อยหนูเอียงนิดนึง ที่มันจะได้พอ ได้ผ่านการประกวดที่สมาคมชาวปากใต้ในงานศาสตร์เดือน10ปีนี้ปรบมือครับปรบมือด้วย
ครับ
โอเคครับ เอาช่วยรับลงเวทีด้วยนะครับสำหรับนักร้อง
ครับเดี๋ยว
บางท่านใส่ชุดยาว นะ เดี๋ยวรุ่นต่อไป
รุ่นอายุ 14 ถึง 60 ปี
อันนี้ยังไม่ได้ประกาศการตัดสินรางวัลที่1นะ
ยังครับนี่รางวัลเท่ากันหมดทุกรางวัลนะ
ครับช่วยรับน้องๆลงด้วย
เดี๋ยวต่อไปรุ่น 14 ถึง 60 นะครับผมเรียกทีละ3คนนะครับพอดีผู้ประกาศเกียรติคุณนะครับ1ณรงค์สุขประเสริฐนะครับ2ปิยรัตน์พรหมมา3นิรันดร์แสงพิน
คนที่1ชื่อ